ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ ผม Kachachan Singlordecha นะครับหรือว่าดีเจเลมอนซังนะครับนั่นเองวันนี้ที่มาจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ของเรานะครับนิวทริไลท์นะครับวันนี้ เป็นวิตามินซีนะครับซึ่งมีความหมายนะครับวิตามินซีเนี่ยของเราเข้มข้นมากๆเลยครับหนึ่งเม็ดอยู่ได้ถึงแปดชั่วโมงนะครับนะฮะ วิตามินซีนะครับมีรากศัพท์มาจากคำว่าไวต้ามีความหมายว่าชีวิตนั่นเองนะครับแล้วก็อะนินมีความหมายว่าจำเป็นนะครับมารวมกันวิตามินซีก็ดังดังนั้นคำว่าวิตามินจึงมีความหมายว่าสารที่เป็นสิ่งที่มีจำเป็นต่อชีวิตนั่นเองนะครับนะแล้วก็แหล่งที่มาของวิตามินซีก็ได้แก่พวก ส้มฝรั่งนะครับผลไม้ต่างๆไม่ว่าจะเป็นสตรอเบอรี่หรือว่ามะเขือเทศนะครับหรือว่าจะเป็นแอปเปิลหรือว่าจะเป็นเลมอนก็ตามแต่แต่ของเรานี่ครับซึ่งมีวิตามินซีตัวนี้ครับมาจากผลไม้ อะเซราเชอรี่ซึ่งมีวิตามินซีที่เข้มข้นสุดๆที่สุดเลยนะครับเยอะมากๆนะครับคุณประโยชน์ของวิตามินซีก็ได้แก่เสริมภูมิคุ้มกันนะครับให้ให้เราห่างไกลจากหวัดนะครับช่วยให้ผิวพรรณเราเปล่งปลั่งนะครับต่อต้านสารอนุมูลอิสระต่างๆนะครับซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้ ของภูมิแพ้นะครับนะครับที่คนขาดวิตามินซีนะครับเกิดจากส่งการกระตุ้นที่ทำให้หลั่งสารฮิสตามีนนะครับจึงทำให้เกิดอาการแพ้หลายอย่างเช่น น้ำมูกไหลจามหรือว่าจะเป็น เป็นหวัดเบาๆนะครับแต่ว่าเป็นเป็นหายหายนะครับจะเกิดอาการแทรกซ้อนตามมาครับถ้าขาดอาการขาดการพักผ่อนนะครับก็จะเป็นไซนัสอักเสบหรือว่าเป็นหวัดไปเลยนะครับนะก็ถ้านอนพักผ่อนไม่เพียงพอก็เป็นหวัดเลยนะครับภาวะร่างกายอ่อนแอก็ทำส่งผลให้ร่างกาย อ่อนแอและเป็นแผลร้อนในด้วยนะครับนะสาเหตุของการเกิดอนุมูลอิสระก็เป็นพวกควันบุหรี่หรือว่า ภาวะมลพิษทางอากาศนะครับพวกควันรถยนต์หรือว่าจะเป็นเพื่อนๆสูบบุหรี่เราไม่รู้เรื่องนะครับหรือว่าอากาศอาการเครียดนะครับหรือว่าจะเป็นแสง ยู วี ที่เราทำงานตากแดดหรือว่าต่างๆนะครับก็จะเป็นสารอนุมูลอิสระทำให้เราแก่ง่ายด้วยนะครับวิตามินซีตัวนี้เข้มข้นอ่ะอันนี้มาดูตรงนี้เลยครับเดี๋ยวจะให้มาดูที่ตรงนี้เลยผมจะสาธิตให้ดูง่ายๆนะครับทำให้ดูเปรียบเทียบให้ดูง่ายๆเลยนะครับวิตามินซีตัวเนี้ยเข้มข้นมากๆเลยนะครับหนึ่งเม็ด อยู่ได้ถึงแปดชั่วโมงนะครับวันหนึ่งมียี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับถ้าเราทานได้ ช่วงแรกๆสามวันนี้เห็นผลเป๊ะเลยทานทานคุมให้ได้ทุกแปดชั่วโมงนะครับสามเม็ดวันละสามเม็ดแต่ถ้าหลังจากอาทิตย์หนึ่งไปแล้วก็เช้าเม็ดเย็นเม็ดก็ได้ครับเพราะว่า มันอยู่ได้แปดชั่วโมงวิตามินซีเพราะว่าร่างกายคนเราเนี่ยไม่สามารถที่จะผลิตวิตามินซีขึ้นมาได้เองนะครับวันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบง่ายๆเลยนะครับใช้น้ำผมจะใช้น้ำนะครับเลมอนจะใช้น้ำแทนเลือดในร่างกายที่สะอาดนะครับนี่นะครับน้ำน้ำเปรียบเสมือนเลือด คนเราถ้าร่างกายจะแข็งแรงนะครับ เลือดต้อง ต้องดีด้วยเลือดต้องสะอาดนะครับเห็นจะสังเกตว่าถ้าคนเราเลือดสะอาดนะครับ ก็เหมือนกับน้ำเหลืองน้ำหนองของเราในร่างกายนะครับ ก็เปรียบเสมือนน้ำน้ำนี่ครับผมจะใช้ข้าวสารข้าวสารเปรียบเหมือนเซลล์ในร่างกาย ร่างกายคนเรามีเซลล์หกสิบล้านล้านเซลล์นะครับ เซลล์จำเป็นมากนะครับ เซลล์ทุกๆเซลล์ในร่างกายเรามีส่วนที่มีส่วนจำเป็นครับ ข้าวสารเปรียบเหมือนเซลล์ ถ้าเซลล์เราสะอาดในร่างกายเราก็สะอาดนะครับ โรคต่างๆ หรือว่า สารก่อเกิดมะเร็งต่างๆ ก็จะไม่ถามหาเรานะครับ แล้วผมก็จะใช้น้ำยาอุทัยนะครับ น้ำยาอุทัยนี่เปรียบเสมือนเลือดเลย ใน A และใน B นะครับ ซึ่งเป็นฝาแฝดเกิดมาใหม่ๆ เด็กเด็กน้อยทารกอยู่เลยนะครับ ยังบริสุทธิ์อยู่เลยเด็กน้อยนะครับ ผมจะใช้น้ำยาอุทัยให้เห็นเลยนะครับ นี่นะครับ ใช้จะๆเลยหอมน้ำยาอุทัยนี่ครับ เหมือนกับเลือดนี่นะครับ เปรียบเทียบว่าคนสองคนยังเป็นเด็กน้อยอยู่ครับ เป็นทารกอยู่ยังไม่ได้เคยผ่าน ไม่เคยสูบบุหรี่แล้วก็ไม่ได้ไปใช้ชีวิตที่มีอัตราเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งหรือว่า ยังยังสะอาดอยู่นะครับ นี่จะสังเกตว่าเลือดยังสะอาดอยู่นะครับ นี่แดงสะอาดนะครับ นี่นะครับใส่ไปเลยแต่นี่ตอนนี้เห็นเป็นว่าเลือดสะอาด จะดูนะครับเซลล์เซลล์ข้าวสารข้าวสารเปรียบเหมือนเซลล์ ยังสะอาดอยู่นะครับ ซึ่งสองคนนี้ไม่แก่ตัวไปไม่เป็นมะเร็งแน่นอน เพราะว่าเซลล์ในร่างกายสะอาดเลือดก็ยังบริสุทธิ์อยู่เลือดสะอาดอยู่นะครับนะใน A และใน B นะครับอ่าอันนี้เรียบร้อยแล้ว แล้วคราวนี้ผมจะใช้ทิงเจอเลมอนจะใช้ทิงเจอเนี่ยครับ เปรียบเสมือนสารพิษที่เราเจอแต่ละวันไม่ว่าจะเจอแสง ยู วี เจอแสงแดดนะครับ ที่จะเป็นสารอนุมูลอิสระที่ก่อให้เราเป็นมะเร็งได้ หรือว่ากินสารพิษตกค้างปิ้งย่างๆทอดๆนะครับ กินผักผลไม้ที่ตกค้างอยู่ในร่างกายนะครับนะนี่กินของปิ้งๆย่างๆทอดๆใส่ไปเลยครับ ทิงเจอเปรียบเหมือนสารพิษนะครับ ในแต่ละวันเพื่อนสูบบุหรี่เราไม่ได้รับตั้งใจที่จะรับแต่เราก็ไปรับไปแล้วนะครับ รับไปเลยนะครับนี่ครับเจอสารพิษในแต่ละวันนะครับนี่ใช้ไปเลยนะครับ ให้เห็นจะๆให้เห็นชัดๆเปรียบเทียบให้เห็นชัดๆนะครับ คนสองคนนะครับ ตอนนี้เมื่อกี้ยังบริสุทธิ์อยู่แต่ในเมื่อเติบโตขึ้นมาก็ได้ใช้ชีวิตโดยที่เราไปเจออะไรที่ไม่ได้ตั้งใจ กินกล้วยทอด กินของปิ้งๆย่างๆทอดๆกินผักผลไม้ที่ล้างไม่สะอาดมีสารพิษตกค้างจะสังเกตได้ว่านะครับ ตอนนี้นะฮะนี่จะสังเกตว่าเมื่อกี้เลือดที่ยังบริสุทธิ์อยู่ เริ่มเป็นสีดำข้าวสารที่เซลล์ในร่างกายเปรียบเหมือนตับไตไส้พุงเรายังบริสุทธิ์อยู่ ตอนนี้เริ่มกลับมาดำนะครับ นี่ครับ น่ากลัวไหมครับเนี่ยบุคคลสองคนนี้ครับมีโอกาสเกิดมะเร็งสูงเลยนะครับ หรือว่ามีโอกาสที่จะเป็นโรคภูมิแพ้เยอะมากๆนะครับเนี่ยอากาศเปลี่ยนแปลงเป็นหวัดแน่นอนครับสองคนนี้ แต่วันหนึ่งครับใน A ใน A และใน B ก็ได้ แต่ใน A ครับ ไปรู้จักคนคนหนึ่งที่เขาทานวิตามินซีเขาก็แนะนำมารู้จักเลมอนอ่ะเลมอนแนะนำแล้วเอาอย่างนี้สิลองทานวิตามินซีดูนะสักเดือนสองเดือนดูนะจะเห็นผลที่เป็นหวัดง่ายๆเป็นหวัดนะนี่ครับให้เขาแนะนำให้เขาทานวิตามินซีใช้นิดเดียวนะครับวิตามินซีของเราเข้มข้นนะครับนี่ นี่ผมใช้กุญแจขูดเบาๆเองนะครับนี่นะออกหมดเลยอ่าลองดูนะครับนี่นะครับเข้มข้นมากๆนะครับดูนะฮะ ดูนะครับ วันหนึ่งทานวิตามินซีไป จะสังเกตได้ว่านะครับวิตามินซีมันจะดีท็อกออกมานะครับ เมื่อกี้เลือดยังดำอยู่เลยข้าวสารเปรียบเหมือนเซลล์ในร่างกายนะครับ ตอนนี้นะเลือดก็จะสะอาดแล้วกลับมาสะอาดเหมือนเดิมแล้ว แล้วก็ดูข้าวสารเปรียบเหมือนในในใน A ซึ่งซึ่งทานวิตามินซีนะครับ ไปรู้จักวิตามินหาซื้อวิตามินซีดูเปรียบเทียบนะครับดูนะฮะ นะครับ เห็นความแตกต่างข้าวสารเปรียบเหมือนเซลล์ดูครับ ถ้าเราเขาดี ถ้าทานวิตามินซีไปเขาดีท็อกสารพิษออกมาจากเหงื่อจากปัสสาวะเรา วันหนึ่งร่างกายเราไม่มีสารพิษแล้ว เราทำอะไรเราก็จะมีเรี่ยวมีแรงร่างกายผิวพรรณเราก็จะสดชื่น ผิวพรรณแล้วก็เปล่งปลั่งถ่ายรูปออกมากับเพื่อนๆ ก็จะมีออร่าแล้วก็จะดูเด่นในกลุ่มเพื่อนๆตอนเลี้ยงรุ่นหรือว่าอะไรถ่ายรูปกับเพื่อนจะสังเกตไหมครับเนี่ยเปรียบเทียบได้เห็นชัดๆเลยเนี่ยครับนี่คือประโยชน์ของวิตามินซีซึ่งดีมากๆเลยนะครับของวิตามินซีของเราเข้มข้นของนิวทริไลท์ของเรานะครับ ผลิตภัณฑ์นิวทริไลท์ของเรานะครับ และวันนี้ก็ นำเสนอกันแค่นี้ครับ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับ แล้วโอกาสหน้าเดี๋ยวค่อยมาพบกันใหม่ วันนี้ก็ผมดีเจเลมอนซังก็ล่ำลาไปก่อน วันนี้ไม่มีอะไรมาก ก็อยากจะนำเสนอให้คนที่รักสุขภาพนะครับ ปรึกษา upline ของท่านนะครับ หรือว่าคนที่นั้นก็ยินดีครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ